ขอเจริญพรวันนี้ นักเรียนสอบธรรมศึกษาชั้นตรีโทเอกกันทั่วประเทศไทยที่จังหวัดตราดวันนี้ไปอยู่สองที่ที่โรงเรียนวัดคีรีวิหารสมเด็จพระวรรณรัตน์อุปถัมภ์และโรงเรียนเขาน้อยวิทยาคมมองเห็นพุ่มไม้ที่เกิดเงา ทำให้ได้ข้อคิดว่าเมื่อเราสามารถจะเลือกยืนในที่ที่ร้อนหรือที่ที่ร่ม ก็สามารถเลือกได้ ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะหนีความจริงได้ว่าเราไม่มีป่าใหญ่ให้ยืนได้ร่มทั้งวันก็สามารถที่จะเลือกยืนในที่ร่มความร้อนแสงอาทิตย์เป็นธรรมดาที่จะสาดส่องสู่โลกความทุกข์ที่จะทำให้เราได้เกิดทุกข์เป็นธรรมดาที่คนอื่นจะมองเราดีไม่ดีหรือจะมีเหตุให้เราได้เกิดทุกข์เราก็สามารถจะเลือกได้ ว่าเราจะไปยืนณมุมไหนที่ทำให้เราไม่ต้องอยู่ในที่ที่ร้อน หรือบางทีอยู่กับคนที่จำเป็นต้องอยู่และทำให้เราต้องร้อนก็คงจะต้องมีสักมุมหนึ่งนะ ที่เขาทำให้เราไม่ได้ร้อนทั้งหมด ก็ร่มบ้างก็ยังดีเมื่อหนีไม่พ้นก็มองในมุมที่ว่านะไม่ร้อนทั้งตัวก็ยังดี อย่างนี้ก็ทำให้ดูว่าจริตของเราเหมาะกับธรรมะข้อใดที่ทำให้เรารู้สึกเย็นกับทุกๆสถานการณ์ เมื่อกิเลสยังมีแน่นอนคนต้องกระทบกันและเกิดความร้อนบ้างเลือกยืนในมุมที่เย็นด้วยธรรมะที่เราเลือกปฏิบัติที่เหมาะกับเรา ก็จะเป็นทางออกที่ดีเมื่ออยู่กับที่ที่ต้องร้อนเมื่อแสงอาทิตย์ไปตอนเช้าหรือตอนเย็นเงาต้นไม้จะทอดไปคนละทิศเราสามารถเลือกได้จะยืนณมุมไหนที่ไม่ร้อนท่ามกลางแสงแดดขอเจริญพรธรรมะกับพุ่มไม้